ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาก มื้อวานนี่เนาะพายุเข้าจ้ะพี่น้องมาเบิ่งลูกพีชร่วง เก็บไปแล้วละรอบนึงนะคะ เก็บลูกพีชร่วงไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ นี่เบิ่งพี่น้องอุ้ยเบิ่งมันถึกฝนนะ เหี่ยเบิดจ้ะพี่น้องนี่เหี่ยเบิดนะคะ เก็บไปแล้วรอบนึงนะคะนี่ พายุเข้านะคะเหี่ยเต็มอยู่ พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ย กินได้คือจังหมากสีดาบ้านเฮาเลยนะนี่ เอาไปกินแทนหมากสีดาจ้ะพี่น้องเอาไปกินแทนหมากสีดาจ้า เอาไปกินแทนหมากสีดาบ้านเฮาเด้อพี่น้องลูกพีชหล่นนะคะ ลูกพีชหล่น ถึกพายุเข้าจ้ะพี่น้องถึกพายุเข้านะคะ แตงไทยพี่น้องแตงไทย หอมอยู่แต่ว่ามันถึกฝน มาเก็บผักจ้ะพี่น้องมะระจีนนะคะมะระจีนสดๆสวยๆนะคะ จากสวน งามบ่พี่น้องงามบ่ ไผจะปลูกบวบหอมมะระเด้อพี่น้องอย่าปลูกใส่พื้นแบบนี้เด้อมันหายากจ้ะ หาหมากยากยากเด้อพี่น้องเนี่ยประสบการณ์นี่ล่ะ ถ้าจะปลูกก็ปลูกขึ้นแบบว่าให้มัน ไต่ขึ้นไต่ขึ้นทั้งสูงๆนะคะ ถ้าปลูกนำหญ้าแบบนี้มันเลื่อยไปแล้วบัดทีนี้หมากมันบ่เห็นจ้ะพี่น้องหมากมันบ่เห็นนะคะเนี่ย อันนี้บวบหอมเด้อบวบหอมกำลังงามถึกฝนกำลังงาม ผักบุ้งจ้ะพี่น้องเอาผักบุ้งไปผัดนะคะ เอาผักบุ้งไปผัดนะคะ พี่น้องผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกเองเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบักแตงพี่น้อง จะพาไปดูบักแตง นี่มันคือแตงอะไรอุ้ยของเกาหลีเนี่ย ผักเกาหลีมีแต่ของใหญ่ๆพี่น้อง นี่มันคือแตงอะไร นี่มันคือแตงหยังพี่น้อง มันคือแตงอะไรเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่มากพี่น้อง ยอดมันใหญ่มากจริงๆ โอ้ มันแตงเอียงล่ะพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ ขามิวเบิ้งพี่น้อง ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาก โอ้ โอ้ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากนะคะ แยงหอมหอม โอ้ยอยากกินอ่อมหอยใส่ผักกะแยงนี่พี่น้อง อ่อมหอยใส่ผักกะแยงหอมหอม ผักกะแยงก็มีได้อยู่สวนน่ะ โอ้ยหอมคัก หอมผักกะแยง ผักบุ้งสวยๆจ้า 물? เบิ่งพี่น้องมันเหี่ยพี่น้องมันถูกพายุเข้าเบิ่ง เอาไปล้างจ้ะพี่น้องเอาไปล้างนะคะไปล้างก็ได้เด้นี่ เอาไปล้างก็ได้เด้พี่น้องเอาไปล้างจ้ะ เอาไปล้างเอาไปล้าง พู้นน่ะมันเจอพายุพี่น้อง
สีเขียวจ้ะพี่น้องลูกค่ะใหญ่ ลูกน้อยลูกใหญ่ค่ากันนะคะ สีเขียวนะคะ ประมาณ5 โลจ้ะ
ผักบุ้งมาตัดสวนจ้ะพี่น้องเบิ่งหมิวจะเอาให้เบิ่งนะคะ แกงเทโพอร่อยเลยนะคะเนี่ย